สวัสดีค่ะ สมาชิกคนรักน้องแบลนะคะ สวัสดีค่ะ สมาชิกคนรักน้องแบลนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมพักยก ยี่สิบสี่ พักยกดีๆที่หนูเลือกให้ พักยกผู้สนับสนุนรายการต้องพักยก ยี่สิบสี่ ค่ะ ก็มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ปนะคะ เรื่องการเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องแบลการันตีค่ะ เล่นง่ายระบบออโต้
แอท พี วาย ยี่สิบสี่ แอท พี วาย ยี่สิบสี่ พักยก ยี่สิบสี่ มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะ แอท พี วาย ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการต้องพักยก ยี่สิบสี่ ขอบคุณค่ะ ก็อัปเดตโปรแกรมมวยไทยเจ็ดสี สวัสดีคืนหมาหอนอีกครั้งนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ คู่ที่หนึ่ง คอลัมน์ผ้าเบรกคอมแพคเจอกับเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์คู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปอนด์ เรทเปิดล่าสุดที่ได้มานะคะ เปิดไปที่คอลัมน์เป็นต่อ สิบเก้า ค่ะ และคู่สอง สมิงทอง เพชรเกียรติเพชรนะเจอกับขุนพลออุดอุดร คู่นี้เรทเปิดไปที่มุมแดงสมิงทองเป็นต่อ สิบเก้า นะคะ และคู่สามนะคะ ลูกแสงตะวันสอพาราชเจอกับแสนเฮงสิบหนึ่งอุบล คู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์นะเรทล่าสุดเปิดไปที่ลุงแสงตะวันมุมแดง สิบต่อเก้า นะคะ และคู่เอกของรายการนะโฟกัสสิทธิทหารเอกเจอกับน้องบิวจิตเมืองนนท์คู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปอนด์นะคะ คู่นี้เรทเปิดไปที่มุมแดงน้องโฟกัสนะ เป็นต่อ สิบเก้า ค่ะ ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆ และรูปภาพสวยๆจากเพจมวยไทย ยี่สิบสี่ และขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการและที่ขาดไม่ได้นะ ต้องขอบคุณทุกๆการติดตามค่ะ ทีนี้มาฟังรายละเอียดแบบรวบรัดก่อนนะคะสำหรับมวยทีเด็ดสีวันนี้นะคะ หนูจะฟันธงให้ฟัง คู่ที่หนึ่งมาก่อนเลยนะ เอาแบบรวบรัดนะ เพราะว่าอาทิตย์นี้นะคะ หนูก็ เพิ่งจะมีเวลาเพิ่งจะมีเวลาทำปกติหนูจะต้องทำเสร็จตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะคะ คู่ที่หนึ่งนะคะ คอลัมน์เจอกับเพชรแสนชัยคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วสองครั้งนะคะ ไฟแรกเจ้าคอลัมน์เป็นฝ่ายชนะ วันนั้นชกร้อยสิบปอนด์ส่วนไฟล่าสุดนะเจ้าเพชรแสนชัยเป็นมวยแทนนะคะ มาชกร้อยสิบเอ็ดปอนด์ก็เป็นฝ่ายชนะคอลัมน์ไปนะวันนี้มาเจอกันที่ช่องเจ็ดสีไฟที่สามน่าจะรู้ทางมวยกันดีนะ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยมันออกได้ทั้งสองนะ แต่ส่วนตัวหนูชอบความเป็นมวยของเจ้าเพชรแสนชัยนะคะ หนูมองว่าลูกพิ้วลูกเข้าออกลูกหลบลูกการออกอาวุธหนักแรงเขา มีความเป็นมวยมากกว่า มีความดูแล้วมันพิ้วตามากกว่าแสดงว่าความเป็นมวยน่าจะดีกว่าหรือเปล่า ไม่รู้นะตามมุมมองหนูนะหนูก็ไม่รู้ว่าใคร ใครยืนมวยเก่งกว่ากันไม่เก่งกว่ากันเพราะว่าเจ้าเพชรแสนชัยเขาเป็นมวยรุ่นน้องนะแต่ตามสายตาเราเราก็มองว่าเขาออกอาวุธหนักดี วันนั้นที่มาแพ้ช่องเจ็ดนะคะ มองว่าเขาเผลอไงยังไม่ได้ออกอาวุธนั่นแหละเขามีความเผลอเขาอาจจะมีโอกาสหล่นร่วงอีกก็ได้ อันนี้อันนี้เราก็บอกไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นเกมกีฬานะคะเอาตามเอาตามข้อมูลตามเชิงมวยหนูชอบไปที่เจ้าเพชรแสนชัยนะ ถ้าเขาไม่เหม่อถ้าเขามาดีนะ เชิงมวยเขาแพ้คนยากนะคะ คู่นี้นะชอบไปที่เพชรแสนชัยค่ะจะเป็นฝ่ายชนะนะคะ แต่ว่าถ้าทำไม่ขาดเบียดเสียดสูสีมานะ โอกาสแพ้สูงนะ เพราะว่าเป็นมวยเจ้าถิ่นนะคอลัมน์ก็เป็นพลันชัยพลันชัยนี่เขาชกช่องเจ็ดนะชกที่ไหนเขาก็ไม่แพ้ใครแล้วความมาตรฐานของของค่ายมวยเขานะก็เป็นที่หนึ่งอยู่แล้วนะคะ ก็ตามนี้ค่ะ ส่วนคู่สองนะคะ ก็เป็นสมิงทองเจอกับ ขุนพลออุดอุดรนะคะ คู่นี้นะวันแรกๆนะหนูก็มองคิดว่าเจ้าขุนพลนะจะเป็นฝ่ายเป็นต่อนะคะ ก็ตอนนี้เรทเปิดไปที่สมิงทองเป็นต่อห้าสี่นะที่ที่หนูดูเรทเมื่อเมื่อคืนนะคะ ก็ในมุมมองหนูนะ เจ้าขุนพลเนี่ยเขาเป็นมวยที่ออกอาวุธหนักแรง แล้วเขาเจอเขาน็อกบ่อยน็อกไวมันก็เลยดูเหมือนเก่งไวไงแต่ถ้าดูตามข้อมูลความเป็นมวยการผ่านมวยของเขาน้อยน้อยกว่าเจ้าสมิงทองอย่างเห็นได้ชัดแล้วรูปร่างช่วงชกเล็กกว่านะคะ แล้วถ้าต้นๆนะโอกาสหล่นร่วงสูงอ่ะอันนี้ยอมรับว่าคู่นี้โอกาสหล่นร่วงสูงถ้าสมิงทองนะคะ ยืนไม่อยู่ยกหนึ่งยกสองเป็นยกอันตรายของสมิงทองเลยนะน้องหนูนะคะหนูว่าหนูก็สนิทกับพี่เขาหนูก็ตามเล่นมวยตัวนี้มาตลอดอยู่แล้วเก่งหรือแพ้หรือจะชนะยังไงอันนี้หนูต้องบอกไว้ก่อนว่าหนูต้องอยู่ที่สมิงทองอยู่แล้วนะแต่อันเนี้ยข้อมูลแต่ละครั้งหนูก็พูดไปตามจริงนะคะหนูก็มุมมองว่าสมิงทองดูดีกว่าตรงที่ว่าถ้าหนึ่งสองน้องหนูคนเนี้ยเขาทนอยู่แล้วเขาเป็นมวยทรงตุ้งติ้งอะทรงเดินหน้าเปิดท้าชนอะเวลาหนูลุ้นทีไรหนูจะตื่นเต้นมากๆหนูกลัวน้องแบบ สไตล์เขาแบบเหมือนคนเปิดหน้าท้าชนอะเขาเป็นทรงนี้อยู่แล้วนะถ้าใครติดตามมาเขาจะแบบว่านิ่งแล้วจะไม่จะไม่ตื่นเต้นไม่กลัวละ เรื่องความทนทนร้อยเปอร์เซ็นต์หัวจิตหัวใจร้อยเปอร์เซ็นต์เกินร้อยแน่นอนมวยตัวนี้นะแล้วถ้าสมมุติต้นๆนะเจ้าขุนพลทำไม่ได้นะ โอกาสที่เจ้าสมิงทองนะฉายไว้ให้ดูไฟล่าสุดเก่งมากๆเห็นไหมที่เขาหายไปไม่สบายตอนนั้นกลับมาเอาชนะหนึ่งภูสิงห์ได้นะถ้าเขาจับวงในได้เขาก็โซกขึ้นท้องนะคะทนหรือเปล่าขุนพลจะทนเท่าเจ้า สมิงทองหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะแต่ถ้าจับวงในได้แล้วจับติดนะคะ หนึ่งภูสิงห์นะก็ยุบก็ช้าก็แผ่วปลายก็แพ้มาแล้วนะคะจะทำสมิงทองต้องกดให้หล่นเร็วๆนะถ้าหล่นไม่เร็วนะเสร็จสมิงทองแน่นอนนะคู่นี้ชอบไปที่สมิงทองให้เป็นมวยเทวดาค่ะชอบมากๆค่ะต้นๆยกหนึ่งยกสองเป็นยกอันตรายนะก็เล่นให้ระวังก็อย่าเพิ่งเล่นก็ได้นะคะก็แล้วแต่เลยนะคะยกหนึ่งหนูมองว่าเจ้าขุนพลออกอาวุธมานะเรทต้องตกลงมาเสมอกันหรือเราค่อยเล่นในในเวลาก็ได้นะคะแต่หนูก็จะเล่นไว้ก่อนเวลาสักหน่อยนะเป็นต่อก็ต้องต่อไว้ก่อนนะคะก็กลัวไม่ได้เล่นไงกลัวมันม้วนเดียวจบนะคู่นี้นะคะ ชอบมากๆชอบสุดๆชอบไปที่น้องตัวเองนะชอบไปที่สมิงทองนะคะ หนูให้เป็นเทวดาเลยฟันธง และคู่สามนะคะก็เป็น รุ่งแสงตะวันเจอกับมวยรุ่นน้องเจอกับ แสนเฮงนะคะแสนเฮงก็ฉายไว้ ก็ชกอยู่ที่เสียโบ๊ทประจำนะคะเขาก็ชนะบ้างชนะหน้าเสือพาเข้าบ้างแต่วันนี้ว่าชกช่องเจ็ดแล้วส่วนใหญ่นะคะเอาตรงๆนะรุ่งแสงตะวันในความคิดคนอื่นนะคะส่วนใหญ่ชกช่องเจ็ดเขาจะแพ้แต่ก็ไม่ใช่ว่าแพ้ตลอดนะสามไฟที่สองไฟที่หนูฟันธงให้เขาเป็นเทวดานะสองไฟที่แบบเขาตกเป็นรองเยอะๆแล้วก็หนูเคยฟันธงให้เขาไฟที่จะเจอกับ เจอกับน้องอะไรนะ ที่อยู่ค่ายจิตเมืองนนท์น่ะ เออนั่นแหละแล้วมีคนมาสบประมาทเขาในคอมเมนต์หนูหนูก็รู้สึกว่าหืมแต่พอฉายออกมาก็ตามนั้นนะคะม้วนเดียวจบนะกระดูกกินกระดูกกินกันนะคู่นี้นะคะแสนเฮงจะชนะได้นะหนูมองว่า ราคาพาเข้านอกนั้นนะคะกระดูกกินกันความเป็นมวยลุงแสงตะวันวันนี้ไม่แพ้นะหนูก็ชอบมากๆชอบสุดๆนะคะชอบไปที่ลุงแสงตะวันนะคะ วันนี้อาจจะข้อมูลพูดไม่เยอะนะอาจจะพูดรวบรัดเร็วหน่อยนะคะแต่ว่าสืบมาดีค่ะหนูก็แบบว่าอาทิตย์นี้หนูมัวแต่แบบ กำลังเล็งๆมวยคู่เอกอยู่ไงหนูก็ไม่กล้าตัดสินใจนะสำหรับคู่เอกนะคะ ก็เป็นน้องโฟกัสเนาะ โฟกัส น้องโฟกัสเจอกับน้องบิวนะหนูว่าเชียร์น้องโฟกัสนะแต่หนูก็มองไปว่าโฟกัสเขาเป็นเก่งเป็นนักชกที่เก่งวงนอกใช่ไหมมีหมัดมีแบบแข้งหนักแรงหนักจริงๆ และความเร็วก็เร็วสุดๆนะคะส่วนน้องบิวเนาะก็เร็วความรองคืออาวุธออกได้เบากว่า อาวุธออกได้เบากว่าแต่หนูก็เห็นจุดเก่งของเขานะถ้าในเกมนะหนูมองว่าเขาโยนเข่ายาวบ่อยๆโยนเข่ายาวอ่ะคือคนที่แบบว่ามีอาวุธตรงเนี้ยคือได้เปรียบนะอยู่วงนอกเขาก็สามารถแทงเข่าได้นะ ถ้าโยนยาวๆได้นะมีโอกาสยุบช้าและแพ้ไปได้นะ ซ้ายมาซ้ายคืนตลอดนะคะมีหลุดมีหลวมมีโต้กลับตลอดลูกนี้แหละ จังหวะเข้ามวยหลวมนี่มีโอกาส เอาถึงร่วงเลยนะเห็นไหม เขามีโต้ตลอดนะคะอาวุธมวยเขาอะเร็วพลิ้วเห็นไหม แทงเข่าก็ได้แล้วมีบังก็เป็นเวลาหลบหมัดเร็วมากพลิ้วพลิ้วแล้วก็เนี่ยลูกนี้แหละลูกนี้แหละที่จะกินกันเนี่ยลูกโยนเข่ายาวอ่ะบางทีเขาไม่ต้องเข้าวงในเลยนะเขาโยนเข่าได้แบบสวยงามมากๆนะเห็นไหมลูกนี้แหละลูกนี้แหละที่หนูมองว่าจะเป็นรูกินกันน่ะ
มี วงในมีขวางเห็นไหม
เพราะเขาไม่ต้องประกบวงในเขาก็โยนเข่ายาวได้ออกแข้งซ้ายโต้เถียงตลอดนะพลิ้วหลบหมัด หลบหมัดแล้วโฟกัสเขาเป็นมวยหมัดด้วยเห็นปะศอกสวนศอกเถียงตลอด พลิ้วเห็นไหมพลิ้วใช้หมัดหมัดเนี่ยบังไว้บังไว้แล้วก็พลิ้วไหลลื่นไปตามซอกตามมุม มีแข้งถีบยันเหมือนกันนะคะถีบนำหน้าถีบคล้ายๆกันแต่ว่าจุดอ่อนน่าจะอยู่ที่ขานะถ้าในเกมนะถูกเตะเจาะยางแล้วอาการออกก็ค่อยว่ากันนะออกแบบไปตาม สถานการณ์เลยฮะวงในพอประกบวงในมีขวางมีโต้ เวลาที่เขาถอยเขาออกแข้งตลอด ทรงคล้ายๆเจ้าโฟกัสแหละแต่ความหนักแรงของอาวุธดูเบาแต่เขาพลิ้วเขาหลบหมัดได้ดีหลบหมัดแล้วรอสวนตลอดนะคะ ลูกนี้แหละจะกินกันนี่รูกินกันนี่ อาวุธเบากว่าแต่ทางมวยมันพลิ้วมันมีรูที่จะชนะฟันคู่นี้นะคะชอบไปก่อนชอบไปที่น้องบิวค่ะ แล้วเดี๋ยวหนูจะใส่รายละเอียดให้ฟังพรุ่งนี้ชอบหลังช่างนะคะวันนี้ก็เอาไปตามนี้ก่อน มวยชอบคู่ที่หนึ่งนะชอบไปที่เพชรแสนชัยนะมองว่าความเป็นมวยดูดีกว่าเคยชนะมาในเวทหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะคะวันนี้ก็ ชนะเหมือนเดิมค่ะและคู่สองนะชอบมากๆนะคะก็ต้นๆยกหนึ่งยกสองอันตรายหน่อยนะถ้าผ่านไปได้นะมองว่าสมิงทองให้เป็นเทวดาเลยค่ะและคู่สามก็กระดูกจะกินกันนะคะคู่นี้ก็ชอบไปที่รุ่งแสงตะวันชอบมากๆนะ และคู่สี่นะคะ ก็สืบแล้วสืบอีกสืบแล้วสืบสืบอีกนะ คู่นี้ออกได้ทั้งสองนะคะ ก็มวยทรงเดียวกันสไตล์เดียวกันแต่ความหนักแรงอยู่ที่โฟกัสนะ แต่ลูกินกันหนูมองเห็นไปที่น้องบิวนะคะ คู่นี้ก็เลยชอบไปที่น้องบิวค่ะ แล้วว่ากันใหม่พรุ่งนี้ชอบหลังช่างนะคะ คืนนี้ก็สวัสดี ขอขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ ขอให้รวยขอให้รวยนะคะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ชอบหลังช่างค่ะ